ครับสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมครับเพจทำนายดวงชะตาอาจารย์โอมมากีนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาบอกในเรื่องเนื้อเกณฑ์เนื้อดวงชะตาประจำเดือนกรกฎานะครับเนาะและเราจะมาดูกันว่าเนื้อเกณฑ์เนื้อดวงชะตานะครับใน เดือนกรกฎาเนี่ยมีราศีไหนบ้างนะครับที่มีความรวยนะครับมีความปังมีความเฮงนะครับมีทั้งเรื่องดวงในการงานการเงินความรักนะครับรวมไปถึงการเสริมดวงชะตานะครับการบูชายังไงนะครับให้เกิดความเฮงความปังนะครับประจำราศีนั้นๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับสวัสดีนะครับ EP นี้นะครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับเป็นของชาวราศีพฤษภนะครับชาวราศีพฤษภนะครับจะมีเนื้อเกณฑ์เนื้อดวงชะตายังไงได้บ้างนะครับโอเคนะครับเรามาดูกันในเรื่องแรกกันเลยนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับของชาวราศีพฤษภชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงนี้นะครับเกณฑ์การงานนะครับหน้าที่การงานของชาวราศีพฤษภนะครับตอนนี้นะครับต้องบอกตรงๆว่า ยังมีความเหน็ดเหนื่อยอยู่นะครับเนาะยังมีเกณฑ์ต้องสู้ต้องเหนื่อยต้องอึดต้องทนนะครับกับหน้าที่การงานของชาวราศีพฤษภนะครับในตอนนี้นะครับขอให้ชาวราศีพฤษภนะครับอดทนอดใจรอนะครับในเรื่องของเนื้องานนะครับยังไงผมก็เป็นกำลังใจขอให้สู้ๆนะครับส่วนในเรื่องของเกณฑ์นะครับ การเงินนะครับเกณฑ์การเงินของชาวราศีพฤษภในช่วงนี้นะครับมันจะสืบเนื่องต่อเนื่องมาจากการงานเลยนะครับเพราะว่าการงานตอนนี้มันยังย่ำแย่อยู่ยังมีความเหน็ดเหนื่อยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเกณฑ์การเงินของชาวราศีพฤษภนะครับ ก็จะต้องมีการเซฟนะครับมีการรัดตัวนะครับมีการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบประมาณว่าต้อง save ในเรื่องของค่าใช้จ่ายให้มากๆนะครับจะหยิบจะจ่ายจะใช้อะไรก็ตามนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ อย่าเพิ่งรีบซื้อของใหญ่หรืออย่าเพิ่งผ่อนของใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะและทีนี้เรามาดูในเกณฑ์ของความรักกันบ้างนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้นะครับเกณฑ์ความรักนะครับจะบอกได้คำเดียวเลยว่า ยังต้องถนอมน้ำใจกันนะครับเพราะว่าเกิดจากอะไรบางทีเราเครียดจากการทำงานนะครับเครียดจากเรื่องของเงินและทีนี้บางทีนะครับเราขาดสติเราอาจจะมาลงกับคน ที่เรารักก็ได้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเกณฑ์ความรักของชาวราศีพฤษภนะครับยังต้องมีความอลุ่มอล่วยซึ่งกันและกันสักนิดหนึ่งนะครับเนาะทีนี้เราได้บอกในเรื่องของการงานการเงินความรักของชาวราศีพฤษภเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะมาดูว่าจะเสริมจะบูชาหรือว่าจะแก้ดวงชะตากันยังไงสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับชาวราศีพฤษภในตอนนี้นะครับเขาบอกว่าให้พยายามนะครับเจียดเงินที่เราพอมีนะครับไปให้ทานนะครับอย่างเช่น เราจะไป ให้ทานเกี่ยวกับคนชราก็ได้นะครับบ้านพักคนชราอะไรประมาณนี้หรือถ้ามีคนไปเนี่ยปัจจัยเราไม่พร้อมหรือยังไม่พอนะครับก็ไปหุ้นกับเขานะครับเพื่อที่จะได้เสริมเกณฑ์เสริมดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนะครับให้ดีขึ้นมานะครับด้วยการบริจาคทานนะครับเพราะว่าทานคือการให้มันจะส่งผลทำให้หน้าที่การงานการเงินของเราความรักของเรานะครับมันจะมีความเอื้ออำนวยให้นะครับจะมี ความคล่องแคล่วขึ้นนะครับเนาะถ้ายังไงก็ขอให้ชาวราศีพฤษภนะครับโชคดีครับผม